แล้วก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับแฟนๆชาว Car2Day ครับผมพีทเลียวงศ์ครับ วันนี้เนี่ยแน่นอนว่าชั่วโมงนี้เนี่ยกระแสของรถไฟฟ้า หรือว่ารถ Plug-in Hybrid เนี่ยที่ในประเทศไทยตอนนี้นี่คือกำลังฮอตมาก
ใช่
นะครับ วันนี้เราขอหยิบยกมาเลย MEA EV Station นะครับหรือการไฟฟ้านครหลวงนั่นเองนะครับ
การไฟฟ้านครหลวง
วันนี้เราเลือกที่จะมาการไฟฟ้านครหลวง เพราะว่าเขาเพิ่งอัปเดตสถานีชาร์จใหม่ และแอปพลิเคชันเขาเนี่ยใช้งานง่ายมากๆนะครับ นี่ครับ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับ สถานีชาร์จ MEA EV เดี๋ยวเราจะมาลองชาร์จกันเลย และหลังจากที่เราโหลดแอปพลิเคชันมานะครับ ลงทะเบียนเรียบร้อย ล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตามาเป็นแผนที่แบบนี้ฮะ นี่คือแอป MEA EV นะครับ หรือว่าการไฟฟ้านครหลวงนั่นเองนะฮะ การใช้งานนี่ครับเดี๋ยวผมจะบอกทีละอย่างเลย อันแรกนี่บนสุดนะครับ เอาไว้ค้นหาสถานีชาร์จนะฮะ ได้ทั้ง AC DC นะครับ และในตอนนี้เนี่ยได้มีการขยายสถานีชาร์จนะครับ ทั้งในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยทั้งหมด 24 สถานีด้วยกันนะครับ และมีแนวโน้มที่จะขยายเพิ่มเติมด้วย เพื่อให้รองรับการใช้งานรถยนต์ EV นะครับ ในอนาคตต่อไป หลักๆครับ อันแรกตรงหัวข้อด้านล่างเนาะจะมีค้นหา ตัวนี้จะเป็น wallet ครับ ถ้าเกิดไม่มีบัตรเครดิตเราไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับ เราสามารถเติมเงินเข้า wallet ได้เลยนะครับ แล้วหักเงินสดเลย
ตรงนี้นะครับคือการกดสแกน QR Code ที่อยู่หน้าตู้นะครับเพื่อเริ่มต้นการชาร์จครับ
อันสุดท้ายจะเป็นในเรื่องของนี่เลยโปรไฟล์ของเรานะครับ ชื่อนามสกุลอีเมลนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถ add ข้อมูลตัวรถยนต์ของเรานะครับ ว่าเราเนี่ยใช้รถรุ่นไหนอยู่ แล้วก็ Tax Information นะครับ ใครที่ต้องการจะออกใบกำกับภาษี เราจะมาเริ่มการชาร์จกันเลยดีกว่า อย่างถ้าเราดูที่ตู้เนี่ยก็จะมีหัว CHAdeMO กับ Combo นะครับ CCS2 นะครับ หรือเราจะกดเข้ามาดูในแอปพลิเคชันตรงนี้ก็ได้นะครับ เรากดเลือก เขาก็จะขึ้นมาครับว่าที่นี่มีหัวอะไรบ้าง เราก็จะเลือกละว่าเราจะชาร์จที่นี่แหละนะครับนี่เราก็ลงมาดู ค่าใช้จ่ายเขาก็แจ้งให้ชัดเจนนะครับ Off Peak On Peak อยู่ที่ยูนิตละ 7.50 บาท ต่อกิโลวัตต์ฮาวนะครับผม แล้วก็ ตอนนี้เราจะกดเลือกกดจองก่อนนะครับ นี่เราก็จองเลยผ่าน wallet เรานี่แหละ เขาจะให้เวลาเรา 15 นาทีนะครับ ในการที่เราต้องมาถึงที่นี่นะครับ โดยไม่มีใครอื่นสามารถที่จะมาแย่งเราชาร์จได้เนาะเราก็กดเลยครับว่าเราถึงที่สถานีแล้วกดไปปั้ง เสร็จปุ๊บ เราก็เขาบอกว่าให้ดับเครื่องฮะแล้วก็เสียบสายชาร์จนะครับ แล้วก็ล็อกรถอ่ะเรามาทำตามเขาทีละขั้นตอน เสียบสายชาร์จเสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องทำการล็อกรถครับ นี่กดล็อกเลย สตาร์ทชาร์จเลยฮะ ปั้ง นี่ ตอนนี้เขากำลัง shake hand ฮะ ตัว activate เรียบร้อยนี่ขึ้นเวลาชาร์จให้แล้วครับ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะยกเลิกเนาะเรายกเลิกได้ 2 ทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในแอปพลิเคชันของ MEA EV หรือที่ตู้นะครับ นี่ก็กด stop ได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดชาร์จเสร็จครับ เขาก็จะทำการแจ้งเตือนเราผ่านแอปพลิเคชันด้วยเช่นกันครับ ระหว่างที่ชาร์จนะครับ ในนี้เขาก็มีร้านกาแฟนะครับ นี่เราก็มาดื่มกาแฟดู status นะครับ นี่ในแอป MEA EV นะครับ หรือว่าแอปของการไฟฟ้านครหลวงเนี่ย ดูได้เลยครับว่าตอนนี้ status การชาร์จของรถเรานะครับ เป็นยังไงกันบ้าง และนี่คือสถานีชาร์จนะครับ MEA EV Station นะครับ หรือว่าของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ ที่เขาเนี่ยมีทั้งหมด 24 สถานีชาร์จนะครับ แล้วก็ DC เนี่ยสามารถปล่อยแรงดันหรือว่ากระแสนะครับ สูงสุดได้ถึง 50 กิโลวัตต์เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันนะครับ จะโหลดผ่าน App Store หรือว่าจะโหลดผ่าน Google Play ก็ได้นะฮะ รองรับทั้ง 2 แพลตฟอร์ม แล้วก็ยังง่ายกว่านั้นครับ เราจะทำการแปะ QR code ให้เลยครับนะสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะฮะ ตามสะดวกเลยใช้งานง่ายครับ ลองดูนะครับ